เนื่องจากหน่อไม้นะครับมีจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งนะครับที่ช่วยในการเร่งการเจริญเติบโตให้กับพืช และอีกอย่างนะครับหน่อไม้นะครับยังมีสารไซยาไนด์นะครับซึ่งสารไซยาไนด์ตัวนี้นะครับเป็นสารที่นำไปใส่ในการไล่แมลงหรือว่าการฆ่าแมลงนะครับในการนำหน่อไม้มาเฮ็ดนะครับก็ควรที่สิเลือกเอาหน่อไม้ที่ยังบ่ทันได้ขึ้นลำแจสำหรับวิธีทำนะครับสับหรือว่าการหั่นให้มันเป็นชิ้นน้อยๆนะครับทุกส่วนเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปเฮาก็สินำมาใส่ถังหมักหรือว่าภาชนะหมักนะครับหลังจากนั้นเฮาก็ใส่น้ำตาลนะครับจำนวนครึ่งกิโลนะครับเติมจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับจำนวน100 ซีซีนะครับเติมน้ำเปล่านะครับ ปิดฝานะครับ เป็นการเซตขั้นตอนการเฮ็ดนะครับต่อไปเฮาก็นำมาตั้งไว้ในที่ห่มนะครับทำการหมัก7มื้อถึง15มื้อขึ้นไปนะครับ ครับและนี่ก็คือน้ำตัวอย่างนะครับของจุลินทรีย์หน่อไม้นะครับลักษณะสีของเขาก็จะออกเป็นสีเหลืองๆนะครับหรือว่าสีในลักษณะคล้ายๆกับน้ำเขามากินก็สิออกเป็น